จดจำตำบลของหนู
สวัสดีค่ะ บ้านของหนูอยู่ที่ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้หนูจะพาไปดูของดีประจำตำบลนาหูกวาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ตำบลของหนู มีการปลูกมะพร้าวเป็นพืชหลัก มะพร้าวถือว่าเป็นพืชแห่งชีวิตที่สามารถนำมาทำประโยชน์ได้มากมาย อย่างที่ตำบลของหนูก็มีการนำมาแปรรูปเป็นมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ คุณน้าคะขั้นตอนในการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทำยังไงบ้างคะ
อ๋อขั้นตอนของเราก็ง่ายๆ 1 เราเตรียมมะพร้าวขูด เตรียมน้ำสะอาด แล้วทำการคั้น เมื่อได้กะทิเสร็จแล้วเราก็มากรอง กรองแล้วเราจะได้กะทิ แล้วเอามาเทใส่หม้อแล้วใส่กระป๋องไว้ เพื่อเอาไปตั้งพักอีก 48 ชั่วโมง แล้วในเมื่อเราได้กะทิในตัวน้ำมันแล้ว แล้วก็มากรองด้วยผ้าขาวบาง ให้มันใสเหมือนน้ำเราก็มาไล่ความชื้น เราถึงจะได้น้ำมันที่หอมรสชาติดีอร่อย ในตำบลนาหูกวางของเรามีมะพร้าวเยอะ ซึ่งเราก็ได้ทำการรวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตน้ำมันมะพร้าวประดู่ลาย เรามีการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนก็คือ 1 ในเรื่องแรงงานเราใช้แรงงานของชุมชน 100% ในเรื่องของวัตถุดิบจากพื้นที่เรา 100% ค่ะ
นี่ก็คือของดีประจำตำบลของหนู หากใครสนใจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็มาซื้อได้ที่ตำบลนาหูกวางของหนูนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น้องๆเขียนเรียงความส่งมาให้ลุงแอดนะครับ น้องๆช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าของดีประจำตำบลของหนูลุงแอดจะอ่านและจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าใครจะได้รับทุนการศึกษานะครับ ช่วยกันเขียนมาเยอะๆนะครับ แล้วร่วมสนุกกันครับ สวัสดีครับ
จดจำตำบลของหนู